ผักหวานป่ากำลังแตกยอดงามๆ ครับ ผักหวานป่าเป็นพืชที่ปลูกง่าย แต่โตยาก 2-3 ปีเพิ่นได้ยังสิได้กิน <laughs> ปลูกนี่ปลูกง่ายครับ แต่โตยากนะ ปลูกต้องมีต้นพี่เลี้ยง อันนี้ผมปลูกข้างต้นแคนะครับ แคบ้านเฮานี่แหละนะครับ ไปปลูกกลางแจ้งโล่งโจ้งเพิ่นก็บ่ค่อยอยากติดเด้เพิ่นนี่ ต้องมีพี่เลี้ยงนะครับเนาะ อันต้นนั้นก็ปลูกข้างต้นแค แต่ว่าเขาใหญ่ขึ้นมาก็เลยเอาแคออกนะครับ ก็เลยได้ใหญ่ขึ้นมาแน่อยู่ เป็นพืชอาหารบ้านๆ นะครับ ที่ให้รสชาติอร่อย แกงแซ่บๆ แกงใส่ไข่มดแดงนี่แฮงแต่แซ่บนะครับเนาะ แฮงแต่ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังออกหลายกัน ผักหวานป่าทางภาคเหนือ ออกหลาย เดี๋ยวสิได้หาไข่มดแดงมาแกงใส่อยู่นะครับ บ่แกงใส่ไข่มดแดงนะ ผมบ่กินไข่มดแดง ผมสิไปหาปลาแห้งมาแกงใส่ กับหมี่ หมี่ขาวเฮาเนี่ยครับ หมี่ผัดเฮา หมี่โคราชนี่แหละนะครับ กับปลาแห้งนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ แซ่บๆ ครับ สวัสดีครับ